สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยจุดสามเจ็ด จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสี่เจ็ด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที ค้าปลีก ปิโตรเคมี พลังงาน และก็กลุ่มการเงิน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่ง และก็กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ True ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดนั้นก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงบวก หลังจากที่กสทช.นั้นแจ้งว่า True ได้ทำตามเงื่อนไขการควบรวมอย่างถูกต้อง ซึ่งทางด้านของนักวิเคราะห์เองก็คาดว่าจะช่วยลดแรงกดดันทางด้าน regulatory risk ของบริษัทลงได้ ทางด้านของ ไอ วี แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากการที่บริษัทนั้นได้รับคัดเลือกเข้าเป็นสมาชิกดัชนีความยั่งยืนของดาวโจนส์หรือว่า ดี เจ เอส ไอ อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของเซเป้ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดนั้นคาดว่าราคาหุ้นได้รับ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากการเข้าคำนวณดัชนีเซ็ตร้อยแล้วก็เซ็ต ดับเบิลยู บี ของรอบครึ่งปีแรกของปีหน้า ส่วนทางด้านของ บี ซี พี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส พี อาร์ ซี บวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้น ก็คาดว่าราคาหุ้นได้รับ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากค่าการกลั่นที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของสบายเทคโนโลยี ราคาหุ้นติดลบไป เก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้น ได้เข้ายื่นแจ้งความต่อ ดี เอส ไอ ในวันนี้ เพื่อที่จะให้ตรวจสอบธุรกรรมการซื้อขายหุ้นสบายที่มีความผิดปกติ แต่อย่างไรก็ตามทางด้านของบริษัทนั้นก็ไม่ได้ตั้งข้อสงสัยว่ามีการทำ Naked Short Sell แต่อย่างใด เนื่องจากตรวจสอบแล้วปรากฏว่าหุ้นหายไปเพียงแค่ สองร้อย หุ้นเท่านั้น ส่วนทางด้านของ เจ เค เอ็น ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดนั้นคาดว่าราคาหุ้นนั้นได้รับแรงกดดัน เนื่องจากวันนี้ทางด้านของเจ้าหนี้หุ้นกู้ ได้มีการยื่น เจ็ด ข้อเสนอให้กับทาง